สารเคมีรอบตัวรู้จักก่อนปลอดภัยกว่า
สารเคมีในแผนกจ่ายกลางซักฟอก ในแผนกจ่ายกลางซักฟอกมีสารเคมีอะไรบ้างที่คุณต้องเจอ รายการสารเคมีในแผนก อันตรายใกล้ตัวสัมผัสแล้วเกิดอะไรขึ้น สารเคมีเหล่านี้อาจส่งผลกระทบต่อร่างกายคุณได้ถ้าไม่ระวัง ผลกระทบหลัก ผิวหนัง ระคายเคืองคันผื่นแดงแสบร้อนหรือถึงขั้นเป็นแผลไหม้ ดวงตา แสบตาตาแดงระคายเคืองหรือมองเห็นไม่ชัด ระบบทางเดินหายใจ ไอ จามระคายเคืองคอหายใจลำบาก จากการสูดดมไอระเหย ผลกระทบระยะยาว การสัมผัสบ่อยๆ อาจทำให้เกิดอาการแพ้เรื้อรังหรือปัญหาผิวหนังได้ อ่านฉลากรู้ทันสัญลักษณ์ปลอดภัยชัวร์ ก่อนจับสารเคมีทุกครั้งสิ่งแรกที่คุณต้องทำคืออ่านฉลากและทำความเข้าใจสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ GHS สารกัดกร่อนต่อผิวหนัง ตา โลหะ สารพิษอันตรายถึงชีวิต สารอันตรายต่อสุขภาพระยะยาว เช่นสารก่อมะเร็ง สารก่อภูมิแพ้ สารระคายเคืองเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างอื่น สรุปผล สารเคมีรอบตัวรู้จักก่อนปลอดภัยกว่า หัวข้อนี้เน้นย้ำให้บุคลากรในแผนกจ่ายกลางซักฟอกรู้จักสารเคมีที่ใช้ในแผนกเข้าใจอันตรายที่อาจเกิดกับผิวหนังดวงตาและระบบทางเดินหายใจรวมถึงผลกระทบระยะยาวและที่สำคัญที่สุดคืออ่านฉลากและทำความเข้าใจสัญลักษณ์อันตราย GHS เช่นสารกัดกร่อน สารพิษ หรืออันตรายต่อสุขภาพอื่นๆ ก่อนใช้งานทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของทุกคน